สวยโดนใจวันนี้เอาใจคนช่างสุดครับมากับ New Accord Hybrid Tech ปี สองพันสิบแปด ครับทำไมถึงต้องขั้นสุดแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าในโฉมนี้นะใครอยากขยับในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆแรงแล้วอะไรแล้วอยากได้ประหยัดด้วยแล้วก็อยากได้เรื่องของความปลอดภัยให้ด้วยคันนี้เขาจัดมาให้คุณแบบครบครบเต็มเต็มนะครับผมข้อแตกต่างด้านแรกเลยที่อยู่ด้านข้างนี้ก็คือเป็นตัวของล้อแม็กนะครับที่ตัวนี้มีแต่ตัวของในรุ่น Hybrid Tech นะแล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านข้างนะครับแล้วก็มีหางหลังตูดเป็ดอีกต่างหากนี่เอามาให้เฮ้ยชื่อเท่นะน่ารักนะครับผมจัดให้เลยนะครับทำให้คุณโดดเด่นไม่เหมือนใครกับคันนี้นะครับสีเทาด้านนอกภายในดำนะครับไฟหน้าต่างๆนี่เป็น Full แอล อี ดี มาพร้อมกับในตัวนี้นะครับระบบความปลอดภัยของตัว Honda Sensing เขาอ่าแรงด้วยประหยัดด้วยได้ในเรื่องของความปลอดภัยมาให้ครบๆแบบนี้ใครที่มองหาเรื่องของเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ในเรื่องของความสุดต้องหยุดที่คันนี้แล้วล่ะครับผมคันนี้นะครับผมรถสวยประวัติดีนะ book service ครบกุญแจมีให้ครบสองดอกด้วยกันนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของผ่านการมาตรฐานนะครับในเรื่องของการตรวจรถนะครับตรวจในเรื่องของตัวถังรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแล้วก็ตัดต่อไฟไหม้แต่อย่างใดอ่ะใครอยากจะมาเห็นรถตัวจริงคันนี้นะครับมือหนึ่งออกห้างนะอยู่ที่ล้านแปดกว่าบาทนะครับผมมาที่โตโต้คาร์จัดไปครับผม หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะทักกันมาได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด อยากสุดต้องหยุดที่ Hybrid Tech คันนี้